วันนี้นะครับ จะมาตัดผมพ่อปู่ของหลาน ในทรงวัยรุ่นนะครับ มาดูกันเลยครับ ว่า มือใหม่ หัดตัด ก้มลงตา
มือใหม่หัดขับ
ก้มลงก้มลงตา เป็นมือใหม่ครับ ยังไม่เคย ตัดให้ใครหรอกครับ ตัดกันเองตัดให้พ่อตัดให้ตัวเอง
ไอ้นี่
อิหยังนะ บ่รักคือหามน้ำแล้ววะติ
ต้องมาตั้งไว้เวลาหน้าก็หยิบเอาไกลๆต้องเดินไปเดินมา
ว่าไปลานตัดรอ
ตัดจะได้ก็ตัดไปแต่มันไปตัดหลังเขาก็ ยาก
ยากมันโควิดติ
กันจะไป ถ้ามันไปใดขี่รถใดนะจะไปวัดบางขันแตกเขามีสร้างตัดผมอยู่วัดประจำนี่นั่น สบายด้วย
อันนี้ มัน
มันคมบ่มันเข้าบ่
ตัดหลายเที่ยแล้วบ่ได้ตัดไฟไว้เฮ็ดตัดไว้ ตัดสองข้างเลย
จัดไอ้ อืม อ้าว
อย่าดิ้นที่เจ้าอย่าเหยียบ พื้น
ใกล้เสร็จแล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นบำบำมัน
จ้า มองกล้องตา มาทางนี้สิ เดี๋ยวนั่งอยู่นี่ก่อนนั่งอยู่นี่ก่อน
ฮะ <laughs> เออ เรียบร้อยแล้ว
ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับ
ไหนดูเจ๊
ช่างสมัครเล่น
สวยไหม
สวยไหม
<laughs> ก็ตัดแบบง่ายๆอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปร้านโควิดมันเยอะ เดี๋ยวไม่กี่วันเราก็มาทำใหม่นี่แต่งไม่ให้มัน
โอเค
เลอะเทอะเดี๋ยวตัดหนวดหน่อย ตัดหนวดตัดเขาหน่อย โอเคครับเรียบร้อย
มีดโกน
ไปสำหรับวันนี้
ว้าย20 บาท อาบน้ำปะนี่ อาบน้ำปะเปล่า
อาบมาแล้วคนที่อาบแม่ก็จะให้ดูเจ๊
ฮะ